นะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ เก้า มกราคมนะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็เริ่มเทศกาล preview นะครับ ตัวแรกก็ตัว เอ เอส พี นะครับเอ่อเราก็คาดไตรมาสสี่นะครับกำไรของ เอ เอส พี เนี่ยจะลดลงต่ำสุดในรอบปีนี้นะฮะ ซึ่งเราคาดว่าตัวกำไรเนี่ยจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทโดยประมาณนะเนื่องจาก เอ เอส พี เนี่ยมีรายได้หลักมาจากค่านายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งก็ลดลงจากมูลค่าการซื้อขายหลักทรัพย์ต่อวันของตลาดที่ปรับตัวลงรวมไปถึงส่วนแบ่ง ตลาดค่านายหน้านะครับของ เอ เอส พี ก็ยังคงปรับตัวลงด้วยนะครับ จากปีที่แล้วจากไตรมาสก่อนหน้านะครับที่ สี่ อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยลงมาอยู่ที่ สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะส่งผลกระทบในเรื่องของรายได้นะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยในเรื่องของรายได้ค่าธรรมเนียมแล้วก็บริการก็ลดลงนะครับจากจำนวนหลักทรัพย์จดทะเบียน เข้าใหม่ที่บริษัทเป็นตัวแทนก็มีจำนวนที่ลดลงด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าดูภาพรวมทั้งปีเราก็ยังคงมองว่าตัว เอ เอส พี เนี่ยจะคงมีกำไรที่เกินพันล้านอยู่ดีนะครับ เนื่องจากผลการดำเนินงานในช่วงของต้นปีที่ยังดีรวมไปถึง ตัวตัวบริษัทเองเนี่ยได้มีการปรับพอร์ตการลงทุนเพิ่มในต่างประเทศนะครับมากขึ้นนะครับ สำหรับราคาพื้นฐานนะครับ เรามีการปรับในเรื่องของ สมมุติฐานนะครับมูลค่าการซื้อขายแล้วก็ส่วนแบ่ง ตลาดของตัว เอ เอส พี ลงนะครับ ก็ทำให้ราคาพื้นฐานในปี ห้าเจ็ด เนี่ยปรับลงมาอยู่ที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะฮะเนื่องจากยังมีupside แล้วก็เงินปันผลในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ตัวถัดมาก็เป็นตัว Beauty นะครับ ผลประกอบการนะครับทั้งปีเนี่ยน่าจะเป็น ไปตามคาดนะครับที่ตัวบริษัทได้ตั้งเป้าไว้นะครับ โดยถ้าหากเราดูในเรื่องของไตรมาสสี่เองเนี่ยเราคาดว่าตัวรายได้แล้วก็กำไรเนี่ยจะมีการเติบโตอยู่ที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยตัวกำไรเนี่ย คาดว่าจะเพิ่มขึ้น โทษทีนะฮะตัวรายได้เนี่ยน่าจะโตขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ในขณะที่ตัวกำไรเรามองว่าจะอยู่ที่ หกสิบสอง ล้านนะครับ เติบโตขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ สาเหตุที่มีการโตเนี่ยเนื่องจากแผนการตลาดแล้วก็โปรโมชั่นในการส่งเสริมการขายรวมไปถึงการขยายสาขาแล้วก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ในช่วงระหว่างปีเนี่ยเป็นไปตามเป้าที่คาดเอาไว้นะครับ โดยในปีหน้าเนี่ยตัว Beauty เองเนี่ย มีเป้าที่จะเปิดสาขานะครับใน สาขาเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยในตัวของ Beauty Buffet เนี่ยคาดว่าจะเปิด สามสิบ แห่งนะครับ ตัว Beauty Cottage เนี่ยยี่สิบ แห่ง แล้วก็ตัว Beauty Market เนี่ยเพิ่ม สิบห้า แห่งนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแผนที่จะรุกในอาเซียนมากขึ้นนะครับ ในตลาด เอ อี ซี มากขึ้นนะครับ โดยคาดว่าจะมีการเปิดสาขา สิบสาม แห่งนะครับ สำหรับตัว Beauty นะครับ เรามองราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองศูนย์ บาทนะครับ ก็ยังคงคำแนะนำซื้อเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัว เค คา นะครับ ก็คาดในเรื่องของไตรมาสสี่นะครับ กำไรเนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นสักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ แต่เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็ยังคงปรับตัวลดลงประมาณสัก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเรามองกำไรในไตรมาสสี่เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ โดยรายได้รวมเนี่ยปรับตัว ขึ้นราวสักประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Q on Q อันนี้ก็สนับสนุนโดยการขายรถยนต์เช่าในจำนวนที่เพิ่มขึ้นเป็นหลักนะครับ ในขณะที่ธุรกิจให้เช่ารถแล้วก็ธุรกิจขายรถยนต์มือสองของ Toyota Sure เนี่ยก็ยังคงทรงตัวบวกเล็กน้อยนะครับ โดยทั้งปีเนี่ยเราคาดว่าตัวบริษัทเองเนี่ยจะมีการจ่ายเงินปันผลนะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ อันนี้จ่ายไปแล้วระหว่างกาลเนี่ยอยู่ที่สามสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ก็ยังเหลือจ่ายในครึ่งปีหลังอีก ยี่สิบแปด สตางค์นะครับ ก็เทียบเท่า annualized yield ที่ประมาณสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม้ว่าในไตรมาสสี่เนี่ยจะดีขึ้น จากไตรมาสสามนะครับ ไม่แรงมากนะครับ เนื่องจาก supply ของรถมือสองเนี่ยยังคงอยู่ในระดับที่สูงนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยข่าวดีก็คือแนวโน้มราคารถมือสองนะครับ เริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะส่งผลบวกต่อราคาในปี ห้าเจ็ด ให้ปรับตัวดีขึ้นนะครับ สำหรับในปี ห้าเจ็ด เองก็คาดจะเห็นการฟื้นตัวของกำไรที่ราว ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ โดยแม้ทางฝ่ายยังมีมุมมองที่ระมัดระวังต่อภาวะเศรษฐกิจในปี ห้าเจ็ด นะหากก็เชื่อมั่นว่าตัว เค คา เองเนี่ยก็มีความพร้อมที่จะรุกธุรกิจได้ดีขึ้นนะครับ หลังผ่านการปรับตัวในปี ห้าหก มาแล้วนะครับ เราก็แนะนำซื้อนะครับในตัวของ เค คา ราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ สิบสี่บาทสี่สิบ นะครับ ตัว Precious Shipping นะครับ ก็คาดผลการดำเนินงานในไตรมาสสี่ ขาดทุนปกตินะครับ หรือขาดทุนจากการดำเนินงานเนี่ยจะลดลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับ โดยในไตรมาสสี่เองเนี่ยเราคาดว่าค่าระวางเรือจะปรับตัวขึ้นราว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ Q on Q นะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามดัชนี บี เอ เอส ไอ ที่ปรับตัวขึ้นนะครับ จำนวนเรือเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ ลำจากปีที่แล้วที่ สามสิบ ลำนะครับ แล้วก็เงินบาทอ่อนค่าลงสักประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบ Year on Year นะครับ แล้วก็คาดว่าจะเห็นรายได้จากธุรกิจเดินเรือเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในทำนองเดียวกันตัวต้นทุนค่าใช้จ่ายบริหาร แล้วก็ต้นทุนทางการเงินก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากการขยายกองเรือที่เพิ่มขึ้น แล้วก็การกู้ยืมเงินมาเพื่อใช้ซื้อเรือมือสองนะครับ เราก็คาดว่าในไตรมาสสี่เนี่ยจะขาดทุนอยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านบาทนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากเขามีการยกเลิกนะครับ สัญญาการต่อเรือสองฉบับนะครับ ซึ่งหากมีการบันทึกได้ทันนะครับก็คาดว่าจะมีกำไรพิเศษเข้ามาอีก เจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะฮะ ซึ่งถ้าเข้ามาก็จะทำให้ในไตรมาสสี่เนี่ย กลับมาเป็นกำไรสุทธิได้นะครับจากดัชนีค่าระวางเรือที่ปรับตัวขึ้นในไตรมาสสี่นะครับเรามองว่าจะมีผลต่อเนื่องไปในไตรมาสหนึ่งด้วยนะครับแม้ว่าจะเป็น low season เนื่องจากจะเป็นช่วงตรุษจีนที่มีวันหยุดยาวนะครับประกอบกับผู้บริหารก็มีมุมมองที่ดีว่าอุตสาหกรรมเนี่ยจะฟื้นตัวนะครับก็ได้มีการสั่งต่อเรือใหม่เพิ่มขึ้นอีกสิบหกลำนะครับจะทยอยรับในปี ห้าเจ็ดถึงห้าเก้า แทนการซื้อเรือมือสองนะครับซึ่งการซื้อต่อเรือใหม่เนี่ยก็จะทำให้เรือมีความทันสมัยแล้วก็ลดต้นทุนในอนาคตนะครับซึ่งหากรับเรือล็อตนี้ทั้งหมดสิบหกลำเข้ามาเนี่ยตัวพีเชียจะมีกองเรือเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบหกลำนะครับจากแผนที่จะมีกองเรือทั้งหมด หกสิบถึงหกสิบห้า ลำซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีการสั่งต่อเรือใหม่เพิ่มขึ้นอีกนะครับก็คาดว่าในปี ห้าเจ็ด นะครับการดำเนินงานปกติเนี่ยน่าจะกลับมามีกำไรได้หลังจากขาดทุนติดต่อกันมาสองปีนะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ สิบแปดบาทยี่สิบ นะครับราคาหุ้นเนี่ยได้มีการปรับตัวย่อลงมานะครับเราก็ปรับคำแนะนำขึ้นจากทยอยขายเป็นถือนะครับแล้วก็เช้านี้นะครับมีข่าวในเรื่องของตัว อาร์ เอส นะครับว่า มีโอกาสที่จะไม่ต้องถูกบังคับด้วยกฎ must have นะครับเนื่องจากว่าเขาได้มีการฟ้องเอ่อกับศาลปกครองนะครับและในเมื่อวานนี้เนี่ยตุลาการซึ่งเป็นเจ้าของคดีก็ได้มีการ แถลงคดี ชี้แจงด้วยวาจานะครับซึ่งมีอยู่ห้าประเด็นโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นบวกต่อ อาร์ เอส นะครับแล้วก็ได้โดยตุลาการผู้แถลงคดีเนี่ยก็มีความเห็นในข้อสุดท้ายว่าตุลา ควรจะพิจารณายกเลิกประกาศในเรื่องของกฎ Must Have ที่ให้ อาร์ เอส เนี่ย ถ่ายทอดฟุตบอลโลกทุกนัด หกสิบสี่ นัดทางฟรีทีวีนะครับซึ่งจากข่าวนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับตัว อาร์ เอส นะฮะถ้าหากการตัดสินคดีจนถึงที่สุดแล้วยังคงยึดแนวทางนี้ต่อไปนะฮะเนื่องจากจะทำให้ อาร์ เอส เนี่ยสามารถบริหารลิขสิทธิ์การถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอล โลกฟุตบอลโลกนะครับปี สองพันสิบสี่ ได้ตามแผนที่วางไว้นะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการเปิดช่องเฉพาะกิจนะฮะ World Cup Channel ซึ่งจะเป็นในลักษณะของการบอกรับสมาชิกก็คือเก็บเงินค่าสมาชิกนะฮะการจัดเก็บลิขสิทธิ์ในช่องทางอื่นแล้วก็การขายกล่อง Sunblock นะฮะซึ่งก็จะทำให้มีรายได้ที่ดีกว่าการถูกบังคับให้ต้องถ่ายทอดทั้งหมด หกสิบสี่ คู่นะครับโดยตัว อาร์ เอส เนี่ยเรายังคงมองราคาพื้นฐานอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือที่ สิบสอง บาทก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับก็ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ